อะไรนะอะไรนะ
ป้าบอกว่าอย่าให้กูสายเยอะกูจะเป็นลมแล้ว
นี่ทำไมพกมาเยอะจังอะลูก แม่ให้มาเยอะ แบ่งไหม แบ่งบ้างไหม แบ่งไม่ใช่แบ่งอะ แบ่งให้คนอื่นบ้างไหม
นะแล้วก็น้องโบนภาพรนะครับผมนะ
ขอบคุณนะครับพี่อัครชัยนะฮะ โอ้น้ำใจ ครับรางวัลให้คนปีทุกร้อย
โอ้โหนี่แต่คนนี้นี่เป็นไงคนปีนี่เรียกว่าสุดยอดนะ ปี7-8 โลอุดมิดเลยอะ
ลงพี่อัครชัยหยิบไปแล้ว
นี่ได้แล้วผมขอบคุณครับคุณน้ำใจ
สุขสม ก็เพราะ คงสงสาร
เขาให้คนปี
ขอบพระคุณพี่อัครชัย นะครับ ขอบพระคุณ พี่สาว ขอบพระคุณพี่อัครชัยครับ
ผมลงแล้ว 21 กุมภาพันธ์ 2563 วัดเขาคูบาอำเภอเมืองจังหวัดสระบุรี ดูลิเกค่าเก้าอี้130 บาท ทางวัด100เริ่มผมลงแล้ว แสดงเร็วนะ นี่เพิ่ง6:47 นาที
วันนี้วันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2567 ที่วัดมงคลประสิทธิ์
มณฑลประสิทธิ์
มณฑลประสิทธิ์ยุทธยาวังน้อยเล่นเรื่องขุนศึกสองแผ่นดินอารยันกับเฝ้ามาเย้ จำไม่ได้อ่ะ
สวนวิเป้ อำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรี วันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2563นะ ไอ้ไปจับมัน <laughs> ไปจับมัน